Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดมาพร้อมกับการออกแบบที่เน้นความหรูหรา แข็งแกร่งและทันสมัยมากขึ้นเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และครอบครัวใหญ่ ตัวถังภายนอกสีขาวดูเรียบหรูสะอาดตา ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เฉียบคมพร้อมกระจังหน้าโครเมียมช่วยเพิ่มความโดดเด่น ขนาดตัวรถที่กว้างและยาวขึ้นทำให้มีพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้น รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้หลายที่นั่ง เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีระบบปรับอากาศรอบคันเพื่อความเย็นสบาย มาพร้อมเทคโนโลยีความบันเทิงหน้าจอสัมผัส และระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยด้วยระบบช่วยขับขี่ เช่นกล้องมองรอบคันระบบเตือนการชน และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ในด้านเครื่องยนต์ Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ใช้ขุมพลังดีเซลเทอร์โบประสิทธิภาพสูง ให้กำลังแรงและประหยัดน้ำมันรองรับทุกสภาพการขับขี่เหมาะกับทั้งธุรกิจและการเดินทางครอบครัวอย่างแท้จริง เป็นรถที่ผสมผสานระหว่างความทนทาน ความปลอดภัยและความสะดวกสบายในหนึ่งเดียว Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบด้านหลังใหม่ที่ทันสมัยและตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างครบถ้วน ตัวถังสีขาวดูหรูหราและสะอาดตา มาพร้อมกับไฟท้ายเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ให้ความสว่างชัดเจนในทุกเส้นทาง เสริมความปลอดภัยทั้งกลางวันและกลางคืน ประตูท้ายถูกออกแบบให้เปิดกว้างสะดวกต่อการขนสัมภาระหรือเข้าออกของผู้โดยสาร โดยเฉพาะกลุ่มผู้หญิงและครอบครัวที่ต้องการความง่ายและรวดเร็วในการใช้งาน พื้นที่ด้านหลังของ HiAce สองพันยี่สิบห้า มีความกว้างขวางรองรับการจัดเก็บสัมภาระได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ ของใช้ครอบครัวหรืออุปกรณ์ทำงานทำให้เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวและการทำธุรกิจ ตัวกันชนหลังออกแบบให้แข็งแรงเพิ่มความปลอดภัยเมื่อเกิดการกระแทก พร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังและกล้องมองหลังที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ โดยเฉพาะผู้หญิงสามารถถอยจอดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ดีไซน์ด้านหลังของ Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแต่เน้นความสวยงามแต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยความสะดวกสบายและความมั่นใจในทุกการเดินทาง Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเน้นความหรูหรา กว้างขวางและสะดวกสบายเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงธุรกิจและครอบครัว เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง รองรับสรีระของผู้โดยสารได้อย่างลงตัว ช่วยให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเมื่อยล้า พร้อมระบบปรับอากาศรอบทิศทางที่กระจายความเย็นได้ทั่วทั้งห้องโดยสาร แผงคอนโซลหน้าได้รับการปรับให้ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto เพิ่มความเพลิดเพลินและสะดวกสบายในการใช้งาน ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงช่วยสร้างบรรยากาศการเดินทางที่น่าประทับใจ อีกทั้งยังมีช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี หลายตำแหน่งเพื่อตอบโจทย์ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านความปลอดภัยภายในยังติดตั้งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัย และกล้องรอบคันที่สามารถแสดงผลบนหน้าจอกลาง ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนมั่นใจมากยิ่งขึ้น HiAce สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ทั้งด้านกำลังแรงม้าและแรงบิดช่วยให้การออกตัวและการเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังมีการปรับปรุงระบบจ่ายเชื้อเพลิงให้มีความแม่นยำ ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดถูกออกแบบให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล เพิ่มความสบายในการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือการเดินทางกับครอบครัว นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบช่วงล่างที่แข็งแรงและทนทาน สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้มาก โดยไม่เสียความสมดุลในการขับขี่ ด้านความปลอดภัยเครื่องยนต์ถูกติดตั้งระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี เพื่อช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพอากาศ อีกทั้งยังมีระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ที่ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้มั่นใจได้ในทุกเส้นทาง Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า จึงไม่เพียงแต่มีสมรรถนะที่ทรงพลัง แต่ยังมอบความมั่นใจ ความปลอดภัยและความประหยัดในทุกการเดินทาง